มันเป็นกล้องบ่แจ้ง มื้อนี้พาลูกพาหลานมา ไหว้วัดโพชัยหลวงปู่หลวงพ่อปู่พระไสยหลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งพี่น้อง มันทางขึ้น ว่าหันเฮาขึ้นข้างหลังสิตอนนี้ทางขึ้นหลายทาง ว่าหันหมู่ยายรัดไปขึ้นทางพุ่น นมตั้งแต่กี้เฮาขึ้นทางพี่เห็นบ่ บัดนี้เฮาขึ้นทางหน้าทางหลังโอ้เฮาขึ้นทางข้าง
ที่จริงเราต้องขึ้นทางหน้า
เจ้ อันนี้ทางหน้า วัดหยังก่อนนุ่ม
วัดโพชัย
วัดโพชัยวัดหลวงพ่อ พระไสย จังหวัดหนองคาย ถ่ายบรรยากาศ สู่เบิ่งพี่น้อง หลังจากไหว้พระแล้วก็เลยลงมา ย่างชมบรรยากาศพี่น้อง
สังฆทานานิ
วัดหลวง
สัปริวรานิ
พ่อพระไสย ศาลากุศลสัมพันธ์
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโย
เฮ้ยอย่าไปทำอย่าไปทำลูกมันจะหัก
ชน์ เพื่อความสุข
มันจะหักมันจะหัก
แก่ข้าพเจ้า
มันจะหักนะคะ
ตลอดกาลและนานเทอญ
เอาสาธุก่อนสาธุก่อนอธิษฐานขอให้ไข่มุกอยู่ดีมีแฮงเรียนหุนังสือเก่งๆนะคะ
สาธ ยกสังฆทานเข้าถวาย
ขอให้น้องเซริน อยู่ดีมีแฮงเรียนหนังสือเก่งๆอย่าเก็บอย่าจน
กรวดน้ำรับพร
สาธุไหมสาธุหรือยังอธิษฐานด้วยไหม
ยะถา
น้องเลโอก็มา
วาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโย
สนใจก็เลือกพระได้เลยครับ องค์ไหนที่ให้เอาองค์นั้นครับ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริส
อธิษฐานเบิ้งครับ เร่งเขามาเพิ่นเป็นพระไม่ยิ่งกะโหลกก็ไม่ยิ่ง
สิพากันมา
นิจังวุธาปจาย
เป็นพระผู้หญิงปางมาร
บูชาเอาพระพุทธรูป
โน
วิชัยนั่ง
พี่น้อง
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง
สมาธิราบบนฐานสำเภา เม็ดพระศกเป็นหนามทุเรียน
ภะรัง
องค์จริงท่านครับบริเวณหน้าอกเป็นทองคำ เกศท่านก็เป็นทองคำ เล็บเป็นนาค องค์จริงข้างบน มีด้วยกันสามพระพุทธรูปสามองค์นางสาวสุขนางสาวเสริมนางสาวใสเป็นผู้สร้าง
สุขอยู่ไหนครับ
หลวงพ่อพระสุขก็ จมอยู่ในแม่น้ำโขงครับ จุดที่เกิดบ้องไฟพญานาคนะครับบ้านหนองแก้วครับเวิร์นพระสุข พระเสริมก็อยู่วัดปทุมวนารามที่กรุงเทพมหานครนะครับ ปี54นี่474 ปีแล้วครับเราไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาหลวงพ่อพระสุขเป็นเช่นไร ปี54เราได้มีโอกาสเห็นท่านครับ รูปร่างหน้าตาหลวงพ่อพระสุขเป็นอย่างนี้ครับผม สุขเสริมใส สามพี่น้อง เป็นพิมพ์เล็บมือกับพิมพ์
เนี่ย
ถ้าเอาไปเรียกจะสวยครับ
แม่เรียกเนี่ย
เสียวองค์ใดองค์ใหญ่กว่าหมู่บ่ องค์
รุ่นนี้ก็หลวงปู่มหาศิลามานั่ง ปก ปลุกเสกให้สองรอบนะครับ ปู่มหาศิลามาสองรอบ
บูชาองค์ละเท่าไหร่ล่ะ
องค์ละ 2,500ครับ
องค์ใหญ่
ตัก5 นิ้ว อัน3 นิ้วกับ1,500ครับ
อืม เอารุ่นน้อยรุ่นใหญ่
สนใจเฮียพี่นะแต่ว่าเรื่องของสิพัน
<laughs> รุ่นใหญ่ๆนี่ติเท่าใดรุ่นใหญ่ๆนี่
6,000
ฮะ
6,900
ทุกองค์มีหมายเลขนะครับมีหมายเลขลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรดู
โอ้ 6,000 7,000
หมายเลขดูตรงไหนครับ
ดูตรงนี้นะครับหมายเลขนะครับ
แต่อยู่หม้องใดหมายเลข
ตำแหน่งนี้ทุกองค์นะครับ
จังได๋เพิ่นเอาจะสุดก็ได้ รวมกันเลยก็ได้ เพราะว่าเอาคนละชุด
0 7 4
นี่สิพากันไหว้พระแล้วพากันมาบูชาเอาพระพุทธรูป หลวงพ่อพระไสยพี่น้อง
ถวายของสังฆทานเลย